ฟอร์ดห้าพันครับผมรุ่นแรก นะครับ หาชมดูไม่ได้ง่ายนะครับผม นี่ครับ หางหลังก็ไม่มีนะครับเพลาเดียว ไม่ใช่หกพันหกนะครับห้าพัน ตัวนี้เขาเรียกอืมอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้เลย มีเจ็ดเจ็ดมีอะไรไม่ไม่ไม่ใช่รุ่นนี้แน่นอนนะเป็นเป็นรุ่นรุ่นเล็กนะเครื่อง เครื่องเล็กครับจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ทำงานได้นะครับเต็มที่ ทนทาน นะครับ ซ่อมขึ้นครับผมฟอร์ด ดูอายุอานามเลยครับผมให้นับเลยครับว่ามัน ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่แล้วห้าสิบได้ไหมนี่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ดินเปียกดินลื่นนะครับเนี่ย ครับ งานถมสระครับผมถมไปได้อยู่ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับ นี่จัดเต็มไปเลยนี่ นะครับ บังคับการโดยนะครับ ไอ้หนุ่มกล้วยครับ ไอ้กล้วยครับไอ้กล้วยครับ นี่ นิ่มๆเนียนๆเลยครับผม นี่ ดูด้ามนะ ดูด้าม control เขาครับผมอ่า ไม่ธรรมดานะ เอารูดนะ ยังไม่เสร็จนะเหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะแปดสิบ เจ็ดสิบได้มั้งเนี่ย เพิ่งลงกันเมื่อเช้านะเมื่อวานลงไปนิดนิดนึง อ๋อเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลหัว หัวจมไม่ได้นะครับผมขึ้นยากรุ่นนี้ อ่าดูกันไปเพลินๆนะครับพี่น้อง โอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ